ติดคนเนาะ
น้ำใสไว้เนาะตา
มันเหลืองจะไว้อยู่
อันนี้เป็นรุ่นทางน้ำออกนิ้วครึ่งนะคะ ติดตั้งลึกไป21 เมตรนะคะ ทางน้ำออกนิ้วครึ่งเป็นรุ่นขนาด3 นิ้ว 8 ใบพัดนะคะ บ่อขนาด3 นิ้ว
ได้
แต่บ่อเจาะลึกไป30 เมตรนะคะบ่อนี้ แต่ว่าติดตั้งไปได้ 21เพราะว่ามันเป็นค่าโขดหินนะคะพี่น้องลงลึกไปบ่ได้
น้ำมันทันอยู่ ถ้ามันหมดไปแล้วยังไง
ได้แต่21 เมตร แต่ว่าน้ำก็โอเคค่ะน้ำบ่หลุดน้ำบ่ขาดค่ะ ได้น้ำหลายอยู่ค่ะ แต่ว่ามันเป็นบ่อน้อยเนาะตัวนี้จะเป็นรุ่นน้อยสุดนะคะ ตัวนี้เป็นทางน้ำออกนิ้วครึ่งนะคะเป็นขนาด3 นิ้ว 8 ใบพัด ราคาก็อยู่ที่เริ่มต้น20 เมตรแรกก็18,000นะคะพร้อมติดตั้งเนาะ ติดตั้งโดยช่างสุนทรเหมือนเดิมนะคะ
ผมเอาตามผม
อันนี้ก็ อยู่บ้าน หยังละพ่อ
มาครับตัวนี้
บ้านคำสมิงตำบล
โอเค
เกษมอำเภอตะการจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ เนาะบ้านคำสมิง
บ่อที่สอง อันนี้เป็นบ่อที่สองแล้ว ใน
เจ้านี่เป็นบ่อที่สองนะคะบ่อแรกเป็นทางน้ำออก2 นิ้ว
หมู่บ้านนี้บ่อที่สอง
จ้าหมู่บ้านนี่เป็นบ่อที่สองเพิ่นว่า เพราะว่าบ่อแรกติดตั้งทางน้ำออก2 นิ้วนะคะลึก30 เมตรเนาะต้นนั้นซุกบ่ได้มาถ่ายคลิปนะคะ คือบ่ได้มานำช่างท่อนเนาะ รอบนี้ก็เลยได้มานำ ตัวนี้จะเป็นบ่อขนาด3 นิ้วนะคะข้างล่างเปิด4 นิ้วข้างล่างเป็น3 นิ้วกว่าๆนะคะเราก็เลยเอารุ่น3 นิ้ว 8 ใบพัดติดตั้งลงไปนะคะ แต่น้ำโอเคค่ะพี่น้องน้ำดีอยู่น้ำไหลอยู่ บ้านคำสมิง นะคะอยู่จังหวัดอุบลเท่าค่ะ ตัวนี้ก็ราคาเริ่มต้น18,000นะคะชุด20 เมตรแรก ขอให้มีน้ำอย่างเดียวค่ะพี่น้อง น้ำใสค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ระดับต่ำสูงให้ได้กันนะคะ แล้วก็ไอ เร่งมูเลนาเครื่องให้ตรงกับเพลานะคะเวลาตั้งเครื่องเนาะ ล่างหน้าตึงหลังนะคะให้มันแน่นถ้ามันยังสั่นอยู่ประมาณนี้น้ำมันก็จะมาแบบ หลุดๆนะคะ มันจะมาเป็นจังหวะ ถ้าเครื่องนิ่งน้ำก็จะออกนิ่งเท่าเดียวจ้ะเนาะ ต้องเฮ็ดบ่อให้แน่นกว่านี้นะคะ อันนี้เป็นการขั้นตอนทดลองน้ำค่ะพี่น้องเนาะ